สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกาะนะครับวัดท่าสมอนะครับรุ่นเจริญพรบนรายการนี้แบ่งจากชุดกรรมการนะครับ นะครับสวยกิ๊บเลยนะครับผม เป็นเนื้อนวะนะครับ หน้ากากเงินนะด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านหลังก็ยัน ยันใบพัดก็เป็นหน้ากากเงินองค์หลวงพ่อก็เป็นหน้ากากเงินนะครับสวยสดงดงามนะครับผม นะครับที่แปลกนั้นคือเอา ห่วงเงินมาเชื่อมนะครับ ห่วงเงินมาเชื่อมกับเนื้อนวโลหะนะครับ เราก็ทำพวกงานช่างอยู่กันนะนะแต่ผมว่าน่าจะทำยากนะครับ วัสดุสองอย่างนี้แตกต่างกันนะฮะเนี่ย โอ้โหสุดๆฝีมือช่างสุดๆนะเวลามาเชื่อมเนี่ย นะครับ เป็นห่วงเชื่อมธรรมดาก็ เก๋อยู่แล้วนะฮะนี่เป็นห่วงเชื่อมเงินมาเชื่อมนวะนวะก็ท่าทางจะเป็นนวะที่ เต็มสูตรนะเพราะมันดูเนื้อดำ ดำมันนะฮะนี่ขนาดเพิ่งออกมาใหม่ๆต่อไปเก็บไว้นานๆจะดำกว่านี้นะจะยิ่งดำยิ่งขำขลังนะฮะดำมันขลัง นี่นี่เป็นใบพัดเงินใบพัดก็เป็นหน้ากากเงินโอ้สุดๆแถมอย่างพิเศษตรงหมายเลขสวยนะฮะเนี่ยเห็นไหม สิบหกเลยนะฮะโซนรถนะครับหมายเลขโซนรถสิบหกเห็นนะครับข้างล่างนี่นะ นี่ สุดยอดนะเหรียญรุ่นนี้แกะได้เหมือนหลวงพ่อ หลวงพ่อเกาะมากผมเคยไปกราบท่านครั้งหนึ่งนะตอนสร้างพระพุทธโลกยาเลื่อนยศบันดาลทรัพย์ก็ ขอเมตตาท่านจารแผ่นยันนะครับท่านก็เมตตาจารให้นะฮะ นี่ สิบหกนี้แล้วก็แต่ท่านจารไม่เหมือนใคร ท่านบอกอ่าใช้มือจารแล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เข็มจานนะ จานเลยแล้วเป็นรอยแปลกดีเหมือนกันถ้าเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยนะฮะ ข้างหลังนี้ต่อโค้ดงองูงองูงองูแล้วก็นอนวะเนื้อนวะนะก็ หน้ากากเงินสองอันถูกไหมแล้วก็เชื่อมห่วงเงินนะสวยสดงดงาม ต่อไปเหรียญนี้น่าจะมีราคาแพงนะครับ ร้านก็ ร้อนจอก ก็ได้จองมาไม่เยอะ นะครับ ผมนับจองไปเสียวไปนะกลัวไม่ได้พระเพราะว่ารายการแรงนี้เรากลัวนะฮะ คือผม เปิดร้านพระเครื่องมาเป็นสิบปีแล้วนะครับให้จองวัตถุมงคลมาเป็นสิบปีรายการไหนที่แรงๆส่วนใหญ่มันจะตกยอด คือบางทีบ้างหัวศูนย์สายส่งบ้างอะไรเงี้ยโอ้ไม่เอารอบไปส่งโอ้วุ่นวุ่นน่าดู รายการนี้ผมก็กลัวนะฮะของตรงก็กลัวเลยเพราะว่าแรงมากแล้วก็บางคนแรกๆเนี่ยโอเคถ้าลูกค้าท่านโอนเงินแล้วผมก็จองปุ๊บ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 ได้หมดนะผมไม่กลัวแต่พอตอนหลัง จองแล้วก็ หัวศูนย์อ่านแล้วก็ไม่ตอบไม่อะไรเงียบๆผมก็กลัวเลยนะไม่กล้าเปิดจองต่อก็บอกเอาแค่นี้แหละเอาที่หัวศูนย์ตอบมานะท่านตอบมาถ้าไม่ตอบก็ไม่เอาละ นะรายการนี้ก็เป็นเหรียญที่ลูกค้าจองนะครับฝากปล่อยนะครับผม ร้านก็โอเคนะบางครั้งถ้าเป็นลูกค้าสนิทสนิทกันนะครับอุดหนุนลูกร้านค้ามานานที่จะฝากปล่อยก็ได้แล้วแต่ ก็ดีนะเพราะว่าร้านจะไปทำคอนเทนต์ได้คอนเทนต์ YouTube เพิ่มใน Facebook เกิด Facebook เพิ่มนะเพิ่มความคึกคักให้กับ Facebook นะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อก่อนเนี่ยท่าน นะครับหลายๆรายการแพงมาตลอดนะครับราคาขึ้นนะ ไม่ได้แพงตอนจองนะมันแพงตอนหลังออกนะ อย่างเหรียญนี้ผมว่าต่อไปน่าจะแพงมากเพราะแกะได้เหมือนหลวงพ่อเกาะมาก นะครับอย่างเหรียญนารายณ์นะครับผมเคยเช่ามาพันห้าปล่อยไปห้าพันไม่กี่เดือนนะครับพอพระออกมาใหม่ๆแล้วเราก็ มันปล่อยพระไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะครับบางทีรู้สึกภาคภูมิใจไปคุยโม้ได้โอ้ซื้อมาเท่านี้ เช่ามาพันห้าปล่อยไปห้าพันอะไรเงี้ยความรู้สึกภาคภูมิใจตัวเงินไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะเงินในกระเป๋าแต่ว่าความรู้สึกภาคภูมิใจที่ว่า สามารถนะครับสร้างมูลค่าจากการเล่นพระจากการเล่น นะครับซึ่งเรามองว่าเป็นงานอดิเรกเมื่อก่อนเป็นงานอดิเรกนะครับผมทำมาหลายอาชีพนะครับเป็นพนักงานบริษัทด้วยเป็นข้าราชการด้วย แล้วก็มองเป็นงานอดิเรกโอ้โหได้เงินมาแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจในงานอดิเรกที่สร้างเงินนะครับแต่จริงๆแล้วการให้เช่าวัตถุมงคลมันไม่ไม่ใช่งานอดิเรกมันเป็นงานหลักสบายๆนะครับตอนหลังผมก็เลยลาออกราชการ แล้วก็มาให้เช่าบูชาพระอย่างเดียวเลยนะเป็นงานหลักๆได้เลยสบายๆนะครับการเช่าบูชาวัตถุมงคล ไม่ใช่งานอดิเรกเพราะว่าเกจิต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ มีเยอะมากนะครับในการที่จะให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับฉะนั้น เป็นอาชีพสบายๆนะครับ โอเคนะครับรายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรีบหน่อยนะครับมีเหรียญเดียวนะครับ นะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ย้ำอีกทีนะเห็นลูกค้าโทรมากระผิดกันนะฮะแล้วโทรบอกไปโทรไปผิดเบอร์นะ เดี๋ยวผมพูดช้าๆดีกว่านะบางทีอาจจะพูดเร็ว นะครับเบอร์แรกนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดอีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะทักไลน์กดลิงก์มาก็ได้ครับทีนี้ผมจะใส่ทั้งหมดฮะไลน์ Facebook อะไรต่างๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ